สระปล่อยปลา ปลาธรรมชาติค่ะจะมีปลา บ่อนบ่อนอยู่นี่ ยายสิมีสระอยู่นี่สองหน่วยอ่าส่วนมากคนเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาผู้เฒ่าผู้แก่เฮาสมัยตะกี้เพิ่นมักสิขุดสระไว้นา ถ้าใครชอบเปรี้ยวจะเป็นอันนี้ค่ะ จะเป็นมะม่วงตัวนี้นะคะ เวลาสุกก็ออกเปรี้ยวอมหวานค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นเละๆค่ะดำเนี่ยงามไว้คราวเดียวค่ะเนี่ย อันนี้จะเป็นนะคะเห็นบ่ ฮอยปลาบืนค่ะมันจะออกมาแล้วค่ะ ขันยามมีน้ำเต็มอันนี้ อันนี้ผู้เฒ่าโบราณพาเฮ็ดเนาะเอาไหมาดักปลาไว้ค่ะพอปจากสระนี่ มันก็ออกมานี่ค่ะน้ำรวงเขาเจ้าเอิ้นน้ำรวงสระ ถ้ายามอ่าน้ำน้ำแห้ง ยามเขาผัดกระเฉดใส่อ่าหมูกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเฉดผัดเส้นหมี่ค่ะเส้นหมี่ขาว นี่น้ำในเข็งปลาคอน้อยปลาดุกน้อยกระสิโลกมันนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่แหละวิถีชีวิตชาวบ้านเฮาก็ได้ หากินหายากจังซี่แหละยามนั้นมาเข็งปลาคอน้อยปลาดุกน้อยกระสิโลกมันนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่แหละวิถีชีวิตชาวบ้านเฮาก็ได้ หากินหายากจังซี่แหละยามนั้นมาเป็นมะม่วงพันธุ์มหาชนกนะคะ อ่านางก็เป็นนานนานแล้วเนี่ยกำลังห่ามๆพอดีค่ะ อ่ารสชาติออกเปรี้ยวนะคะ อันนี้ก็ลอกก้าอยู่ ยายก็บ่อยากดำ แต่หัวปีดอกมันงามโพดค่ะ เพราะว่าให้หน้า นาค่ะน้ำ น้ำในไหนา ในไหนาได้อค่ะเด้อ ยายสิมาเบิง ระหว่างน้ำไหนากับน้ำสระที่เป็นเละๆค่ะดำเนี่ยงามไว้คราวเดียวค่ะเนี่ย อันนี้จะเป็นนะคะเห็นบ่ ฮอยปลาบืนค่ะมันจะออกมาแล้วค่ะ ขันยามมีน้ำเต็มจะเป็นตะกร้าเดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นไห้เดียวเลยค่ะ มันขี้ข้านปั้นคันแท่นาสินะคะสระบ่อยปลา ปลาธรรมชาติค่ะจะมีปลา บ่อนบ่อนอยู่นี่ ยายสิมีสระอยู่นี่สองหน่วยอ่าส่วนมากคนเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาผู้เฒ่าผู้แก่เฮาสมัยตะกี้เพิ่นมักสิขุดสระไว้นาผัดกระเฉดใส่อ่าหมูกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเฉดผัดเส้นหมี่ค่ะเส้นหมี่ขาว นี่น้ำในจะเป็นตะกร้าเดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นไห้เดียวเลยค่ะ มันขี้ข้านปั้นคันแท่นาสินะคะดินมันจะเป็น อ่าขี้ตุ่มเละๆค่ะหน้ายายมันบ่แกนเด้ มันแสบโบราณได้ขันมีแห้งนะยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมากะ มาหาขุดน้ำแจให้นาสิล่ะค่ะสมัยตะกี้เนาะเดี๋ยวนี้แห้งค่ะบ่มีแล้วมันเฒ่าแล้วค่ะ ก็จ้างคนแน่เฮ็ดเอาน้ำแน่ ยายก็เป็นโรคมีโรคประจำตัวคือกันค่ะบ่ค่อยแข็งแรงปานใดค่ะพี่น้อง อันเดี๋ยวยายสะบักม่วงอันไปให้ลูก จอดกันพอดีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นสระปล่อยปลา ปลาธรรมชาติค่ะจะมีปลา ดินมันจะเป็น อ่าขี้ตุ่มเละๆค่ะหน้ายายมันบ่แกนเด้ มันจะเป็นตะกร้าเดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นไฮ่เดียวเลยค่ะ มันขี้ข้านปั้นคันแท่นาสินะคะผัดกระเฉดใส่อ่าหมูกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเฉดผัดเส้นหมี่ค่ะเส้นหมี่ขาว นี่น้ำใน เก๋งปลาคอน้อยปลาดุกน้อยกระสิโลกมันนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่แหละวิถีชีวิตชาวบ้านเฮาก็ได้ หากินหายากจังซี่แหละยามนั้นมาที่เป็นเละๆค่ะดำเนี่ยงามไว้คราวเดียวค่ะนี่ อันนี้จะเป็นนะคะเห็นบ่ ห้อยป่าบืนค่ะมันจะออกมาแล้วค่ะ ขันยามมีน้ำเต็มแน่เฮ็ดเอาน้ำแน่ ยายก็เป็นโรคมีโรคประจำตัวคือกันค่ะบ่ค่อยแข็งแรงปานใดค่ะพี่น้อง อันเดียวยายสะบักม่วงอันไปให้ลูก ผักกระเฉดผักกระเฉดกำลังสวยค่ะ กระเฉดน้ำ เอายอดไปทำแกงส้มค่ะแล้วก็เอาไปผัด ผัดนี่แหละ ก็คือวิถีชีวิตชาวบ้านเขาเป็นสิละค่ะพี่น้อง ผู้ใดเขาเจ้าเฮ็ดแบบโบราณโบราณก็มียายก็จะ เฮ็ดนี้ อันนี้ผู้เฒ่าโบราณพาเฮ็ดเนาะ เอาไหมาดักป่าไว้ค่ะแต่แบบโบราณได้ขันมีแห้งนะยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็ มาหาขุดน้ำแจให้นาสิละค่ะสมัยตะกี้เนาะเดี๋ยวนี้แห้งเขาบ่มีแล้วมันเฒ่าแล้วค่ะ ก็จ้างคน อันนี้ก็ลอกก้าอยู่ ยายก็บ่อยากดำ แต่หัวปีดอกมันงามโพดค่ะ เพราะว่าให้นา มันจะมีปลาคอใหญ่หลายๆนี่ ยายบ่ได้สูบสองปีแล้วเด้นี่ ปลาคอใหญ่มันออกมาจากไหนานี่แหละที่มันไป วางไข่อยู่เทิงไหนาค่ะพี่น้องจะเป็นตะกร้าเดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นไฮ่เดียวเลยค่ะ มันขี้ข้านปั้นคันแท่นาสินะคะอันพี่เป็นฟอดฟอดนั่นเป็นเป็นไผ่ป่าที่เขาเจ้าเอิ้นไผ่ป่า เพราะว่าป่ามันก็แล่นออกแล่นเข้าในไหนาแล้วก็เข้ามาสระเนาะค่ะเนาะ นาค่ะน้ำ น้ำในไหนา ในไหนาเด้อค่ะเด้อ ยายสิมาเบิ่ง ระหว่างน้ำไหนากับน้ำสระยาม น้ำเต็มไหนา ป่าจะเข้ามาในนี่ค่ะในสระหน้าบ้าน ป่าอ่าสระเนาะนี่ป่าแก่นเด้อค่ะป่ามักมาอยู่น้ำสระเนาะค่ะเนาะ ป่ามันสิบืนออกมาจากนี่แหละค่ะนี่ ป่ามันสิออกมานี่มานี่ ลงไหนาพอดี สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ยายจะมาเอามะม่วงไปใส่ข้าวคลุกกะปิในร้านนะคะ เพราะว่ามะม่วงเหลือลูกเดียวค่ะอันนี้ ขุดสาไว้นะหนึ่ง เอาน้ำไว้ทาโตก้าเขาก็ต้องสูบน้ำตรงนี้ตะกี้เขาตกก้าตะกี้ยายก็ตกก้าใส่ตรงตรงนี่แหละค่ะนี่จะเป็นดินมันจะเป็น อ่าขี้ตุ่มเละๆค่ะหน้ายายมันบะเกียนเด้ มันช่อนนาปลาดุกปลาหมอปลาอะไรค่ะ โอ้เหมือนมาในแนวภาคกลางเด้อ <laughs> โอ้ปั่นไหนเด้อค่ะเด้อ ยามน้ำเต็มให้นา ปลาจะเข้ามาในนี่ค่ะในสระหน้าบ้าน ปลาอ่าสระโน่นนี่ปลาแก่นเด้อค่ะปลามักมาอยู่แน่เฮ็ดเอาน้ำแน่ ยายก็เป็นโรคมีโรคประจำตัวคือกันค่ะ บ่ค่อยแข็งแรงปานใดค่ะพี่น้อง อันเดียวยายสะบักม่วงอันไปให้ลูก ช่อนนาปลาดุกปลาหมอปลาอะไรค่ะ โอ้เหมือนมาในแนวภาคกลางเด้อ <laughs> โอ้ปานใดเด้อค่ะเด้อ ยายจะพามาดู น้ำในสระด้วยค่ะ สระหน้าบ้านค่ะนี่สระตัวนี้จะเป็น จอดกันพอดีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นยาม น้ำเต็มให้นา ปลาจะเข้ามาในนี่ค่ะในสระหน้าบ้าน ปลาอ่าสระโน่นนี่ปลาแก่นเด้อค่ะปลามักมาอยู่ มันจะมีปลาคอใหญ่หลายๆนี่ ยายบ่ได้สูบสองปีแล้วเด้นี่ ปลาคอใหญ่มันออกมาจากไหนานี่แหละที่มันไป วางไข่อยู่เทิงไหนาค่ะพี่น้อง จอดกันพอดีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นดินมันจะเป็น อ่าขี้ตุ่มเละๆค่ะหน้ายายมันบ่แก่นเด้ มันจะเป็นตะกร้าเดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นไร่เดียวเลยค่ะ มันขี้ข้านปั้นคันแท่นาสินะคะนี่แหละ ก็คือวิถีชีวิตชาวบ้านเขาเป็นสิละค่ะพี่น้อง ผู้ใดเขาเจ้าเฮ็ดแบบโบราณโบราณก็มียายก็จะ เฮ็ดผักกระเฉดใส่อ่าหมูกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเฉดผัดเส้นหมี่ค่ะเส้นหมี่ขาว นี่น้ำในผักกระเฉดใส่อ่าหมูกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเฉดผัดเส้นหมี่ค่ะเส้นหมี่ขาว นี่น้ำในดินมันจะเป็น อ่าขี้ตุ่มเละๆค่ะหน้ายายมันบ่แก่นเด้ มัน นี่แหละ ก็คือวิถีชีวิตชาวบ้านเขาเป็นสิละค่ะพี่น้อง ผู้ใดเขาเจ้าเฮ็ดแบบโบราณโบราณก็มียายก็จะ เฮ็ดแน่เฮ็ดเอาน้ำแน่ ยายก็เป็นโรคมีโรคประจำตัวคือกันค่ะ บ่ค่อยแข็งแรงปานใดค่ะพี่น้อง อันเดียวยายสะบักม่วงอันไปให้ลูก ยาม น้ำเต็มให้นา ปลาจะเข้ามาในนี่ค่ะในสระหน้าบ้าน ปลาอ่าสระโน่นนี่ปลาแก่นเด้อค่ะปลามักมาอยู่ยาม น้ำเต็มให้นา ปลาจะเข้ามาในนี่ค่ะในสระหน้าบ้าน ปลาอ่าสระโน่นนี่ปลาแก่นเด้อค่ะปลามักมาอยู่ ผักกระเฉดผักกระเฉดกำลังสวยค่ะ กระเฉดน้ำ เอายอดไปทำแกงส้มค่ะแล้วก็เอาไปผัด ผัดนี้ อันนี้ผู้เฒ่าโบราณพาเฮ็ดเนาะ เอาไหมาดักป่าไว้ค่ะพวกนี้ อันนี้ผู้เฒ่าโบราณพาเฮ็ดเนาะ เอาไหมาดักป่าไว้ค่ะพวกหอมปากหอมคอค่ะ มีทั้งกลางมีทั้งอัน มีทั้งเบากลางมีทั้งเป็นมะม่วงพันธุ์มหาชนกนะคะ นางก็เป็นนานนานแล้วเนี่ยกำลังห่ามๆพอดีค่ะ รสชาติออกเปรี้ยวนะคะผัดกระเฉดใส่ หมูกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเฉดผัดเส้นหมี่ค่ะเส้นหมี่ขาว นี่น้ำในช่อนนาปลาดุกปลาหมอปลาอะไรค่ะ โอ้เหมือนมาในแนวภาคกลางเด้อ <laughs> โอ้ปั่นไหนเด้อค่ะเด้อ ผัดกระเฉดใส่ หมูกรอบอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเฉดผัดเส้นหมี่ค่ะเส้นหมี่ขาว นี่น้ำใน บ่อนบ่อนอยู่นี่ ยายสิมีสระอยู่นี่สองหน่วยอ่าส่วนมากคนเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาผู้เฒ่าผู้แก่เฮาสมัยตะกี้เพิ่นมักสิขุดสระไว้นา นาค่ะน้ำ น้ำในไหนา ในไหนาเด้อค่ะเด้อ ยายสิมาเบิ่ง ระหว่างน้ำไหนากับน้ำสระเข็งปลาค่อน้อยปลาดุก